ขอขอบคุณลูกค้าที่จัดทำคลิปรีวิวการใช้งานจริงโปรแกรมของทางเราด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวเครื่องเช็คสต็อกกันนะคะ โดยปกติแล้วเวลาเราเช็คสต็อกเราก็จะ ไปที่ shelf ขายของนะคะ แล้วก็ นับสินค้าทีละตัวจดใส่กระดาษมาแล้วก็มาลงคอมอีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งโอกาสผิดพลาดก็มีค่อนข้างสูงนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวเครื่องเช็คสต็อกตัวนี้นะคะ ใช้ง่ายค่ะนะคะ ก็ เปิดเครื่องมาเลยนะคะ แล้วก็มาที่ inventory นะคะปึ๊บแล้วก็ ตรงนี้เราสามารถ แยก shelf ได้นะคะว่า ชั้นบนชั้นล่างหรือว่า shelf ยา A ยา B อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถแยกได้หมดเลยนะคะ อันนี้จะแยกเป็นปึ๊บ เสร็จแล้วก็ เข้าสู่ขั้นตอนการเช็คสต็อกนะคะ โดยการกดที่ตัวสแกนนะคะ แล้วก็นำไปสแกนที่บาร์โค้ดสินค้าที่เราทำไว้นะคะ ยกตัวอย่างนะคะ มันจะสแกนปุ๊บ มี24 ชิ้น เราก็ใส่จำนวนไปเลย 24 นะคะ ปึ๊บ แล้วก็ตัวต่อไปเราก็กดที่สแกนเหมือนกันนะคะ ทีนี้สมมติว่า 12 นะคะปึ๊บ สแกนต่อไป12 นะคะ สแกนตัวต่อไป ง่ายๆ ตอนนี้ข้อมูลสินค้าทั้งหมด 1 2 3 4 ตัวที่สแกนไปนะคะ ก็จะอยู่ใน เครื่องนับสต็อกตัวนี้แล้วนะคะ แล้วก็พอเราสมมติว่าเราเช็คสต็อกเสร็จหมดแล้ว เราเอาข้อมูลไปถ่ายลงคอม พอเรา ใส่ข้อมูลลงไปปุ๊บสินค้าทุกตัวที่เราเช็คสต็อกไว้มันก็จะ run ลงมาหมดเลย เราไม่ต้องไปคีย์ทีละตัวนะคะ เดี๋ยว เราไปดูกันว่าถ่ายข้อมูลยังไงนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาที่เคาน์เตอร์ที่ คอมตัวหลักของเราอยู่นะคะ ตัวไหนก็ได้ในตัวที่เราตั้งเซตไว้แล้วกันเนาะว่าเป็นตัวหลักนะคะ ก็ เข้ามาที่โปรแกรมนับสต็อกนะคะ แล้วก็เอาตัว cursor เนี่ยไว้ตรงที่บาร์โค้ดสินค้านะคะ ปึ๊บแล้วเราก็ กด มาที่การ export ข้อมูลนะคะ ยืนยันแล้วก็เป็น inventory export สินค้าเห็นไหมคะ สินค้าทั้งหมด 4 ตัวที่เรานับสต็อกมาเมื่อกี้ก็ run มาหมดเลยนะคะ เราไม่ต้องไปคีย์ลงคอมทีละตัวใส่จำนวนทีละตัวนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยกดบันทึกนะคะ เรียบร้อยค่ะ นับสต็อกง่ายๆนะคะ ด้วยเครื่องนับสต็อกค่ะ
สนใจสั่งซื้อ add ไลน์มาที่ @bkrent หรือร้านค้าออนไลน์ Shopee และ Lazada BKRENT มั่นใจในบริการดูแลยาวนานอยู่คู่ธุรกิจคุณ